ปัจจุบันนะมันเดี๋ยวเดียวมันก็ฉลับ แต่นี้เราก็มาวิเคราะห์ดูมันฉลับเพราะอะไร มันไม่ยอมอยู่อ่ะเพราะกลัว เพราะฉะนั้นให้เราเจริญมรรคคิดบวกไว้ ถ้าสมมติว่าเราลองดู เอาทดสอบกลัวอะไรสักอย่างเช่นฉีดยา ฉีดวัคซีนนี่ก็ได้ เฮ้ยเราฉีดยามาทั้งชีวิตนี่มันเท่าไหร่แล้วเป็น100 เข็ม เอาเข็มนี้ลองอีกเข็มนะลองดูที่มันจะเป็นไง เมื่อใจมันยอมตัดสินใจอย่างนี้เราก็ไม่ แบบมันกล้าแล้วก็ดูเลยเอาลองฉีด ไอ้เคยวาดภาพไว้มันจะเจ็บอะมันเจ็บไหม เจ็บไหมพอเอาจริงๆ เฮ้ยมันแค่จิ๊ดแค่นั้นเองอะแต่ไอ้ที่เราวาดภาพไว้มันเจ็บ แทบดิ้นอะใช่ไหม ตกลงมันหลอกเราเนี่ยส่วนตรงนั้น แล้วเมื่อจะจับได้ว่าพอจิตที่มันฉลับเนี่ยมันหลอกเรา แล้วเราก็จะจ่ออยู่กับปัจจุบันได้ตลอด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันใจอยู่กับปัจจุบัน และดูมันเนี่ยมันก็แค่ผ่านไปเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเกินกว่าความสามารถที่เราจะรับมันได้ และไอ้ที่มันบอกว่ารับไม่ได้เนี่ย ก็คือในใจลึกๆเราออกมา หมอผัสสะ ผัสสะปั๊บเนี่ยถ้าเราอยู่กับมันนานๆจิตเหมือนจะสลับมันกลัวเวทนา แต่ถ้าเรามองว่าผัสสะปั๊บมาดูใจเลย จะรู้สึกยังไง มีอะไรผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายดูใจเลย จะรู้สึกยังไง จะรู้สึกว่าจิตเนี่ย มันกำลัง อมความว่าที่มัน คิดว่า จะเจ็บ ก็เรียกว่าสัญญาอารมณ์ มองใจปั๊บจะเห็นแล้วมันจะเก็บว่าเดี๋ยวจะเจ็บนะ จริงไหม นะก็คือชอบและไม่ชอบมันจะเก็บ พอเรารู้ทันมัน มองไปดูมันอยู่กับปัจจุบันอยู่ที่ใจ ใจไม่เห็นเรารู้ทันเนี่ยมันจะเปิดเอาออก สัญญาอารมณ์ตัวนั้น ไม่มาหมกเก็บเอาไว้ทำให้ใจเนี่ยโตขึ้น โตด้วย อารมณ์ว่ากลัวว่าเจ็บ พอเข้าใจนะ ตรงเนี้ย พอเราจับได้ว่าอ๋อมันพอกอารมณ์ไปเรื่อยแล้วเราก็สะสมอารมณ์อย่างนี้ตั้งแต่เด็กมา อะไรตรงนี้พอใจเก็บ ไม่พอใจเก็บ ก็เก็บไว้ที่ใจจนใจมันโต เพราะเราไม่ได้เคยดูใจ เรามองแต่ข้างนอก ตอนนี้จิตส่งออกคือสมุทัยที่เรามองข้างนอกมันก็จะลื่นไหล แต่ถ้าเรากลับมาดูใจทันเขาเรียกว่าจิตดูจิตเป็นมรรคผลที่ได้คือนิโรธคือมันจะคลายออกถ้าเราดูทัน นะลองหัดดู ดูจิตให้ทัน ก่อนที่จะอมอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจข้างนอก เมื่อเราทันมันเราเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้า เราก็จะรู้ว่าอารมณ์พอใจไม่พอใจที่เกิดขึ้น จิตมันโกหกเรา ที่จริงทั้งพอใจและไม่พอใจมีไหม ไม่มีจิตมันหลอกเราให้เราอมไว้ มันแค่ผัสสะทั้งหมดแหละ พอเข้าใจไหมเอ่ย พอผัสสะปั๊บขั้นต่อไปที่ปรุงพอใจไม่พอใจ เอาอย่างเอาง่ายๆชอบกินอะไรอ่ะ ชอบกินอะไรนึกบอกมาสักอัน
เราชอบอะไร ชอบกุ้งชอบปลาชอบหอยชอบขนมปัง
ชอบทุเรียนต้นฤดูค่ะ
อ้าวชอบทุเรียน
ต้อง
พอเห็นทุเรียนต้นฤดูปั๊บ จิตมันบอกว่าไงอร่อย
ค่ะทันที
ได้กินยัง
ยังเลยค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมันหลอกเรา
ค่ะค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมันหลอกเราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอโทษค่ะ
เรายังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้เข้าปากเลยเอามาอยู่แค่นี้อร่อย
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยพอเข้าปากปั๊บเราดูจิตเลย เฮ้ยมันก็แค่ทุเรียนกระทบฟันเท่านั้นนะ ตัวอร่อยไม่มี แต่ตอนก่อนเข้าปากอร่อย
อืม
จิตมาอร่อยไอ้ตรงเนี้ย สัญญาเก่าที่บอกว่าทุเรียนต้นฤดูมันอร่อยเนี่ย มันหลอกมันออกมาหลอกเราคือตัวเก่าที่ค้างอยู่ในใจ
อืม
มันออกมาหลอกเรา พอเราจับได้มันก็จะถอนไปเรื่อยๆพอเราจับได้จับไงก็พอกินจริง ก็แค่นั้นเนี่ยว่าแค่ทุเรียนกระทบลิ้นน่ะ ก็แค่นี้เอง เราทำทุกอย่างเป็นแบบเนี้ยอันนี้ กระทบลิ้นกระทบตากระทบหูมันก็แค่นั้นเองหมดเลยทั้งหมดที่ออกมาเป็นอร่อยนี่คือพอใจยิงไหม เป็นผัสสะที่ผัสสะแล้วออกมาเป็นเวทนาตัวนี้ตกลงสิ่งเหล่านี้หลอกเราหมด เพราะมันเกิดจาก ภาพวาดที่ไม่ใช่ความจริง แต่กระทบจริงแล้วมันไม่ใช่ นะเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยให้ทำให้คล่องเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าโอ้ยโลกใบนี้มันแค่นี้มันหลอกทั้งหมดมันหลอกหมดเลย ไทยเข้าใจไหมเนี่ย นะเราฝึกถึงตอนนี้ธรรมะต่อไปนี้มันจะเป็นแบบนี้ มันถึงขั้นที่ ฝึกหาความจริง อันนี้เขาเรียกว่าสัญญาอารมณ์ นะวางให้เรื่อยวางพอเข้าใจมันก็จะวางไปเรื่อยวางไปเรื่อย แต่นี้ไอ้ตรงนี้มันจะช้าหรือจะเร็วอยู่ที่การหมั่นฝึกให้มีสติทุกเมื่อ ให้มีสติทุกเมื่อ
ต่อไปก็ไม่มีของชอบแล้วสิคะ
ก็ธรรมชาตินี้มันไม่มีของชอบและไม่ชอบไอ้ชอบแล้วไม่ชอบนี่แหละเป็น อุปทานที่หลอกเรานะ ก็เลยอ๋อมันโกหกเราหมดเลย การฝึกตรงนี้เพื่อให้เราฉลาดว่ามันไม่มีอะไร แล้วเราก็จะได้ อยู่อย่างเหนือโลกอ่ะการที่พระพุทธเจ้าว่าธรรมของท่านเนี่ยเหนือโลก เนี่ยตรงนี้แหละ พอเราฝึกตรงนี้ได้ใจเราก็จะอยู่เหนือโลกเพราะเราเข้าใจโลกทั้งใบละ ตรงเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปเข้าบทที่ ดูก่อนโมคคลาช จงทำโลกทั้งใบ ให้เป็นของว่างเปล่าสูญเปล่าเถิด พิจารณาจนกระทั่งปราศจากความเป็นเขาเป็นเราเสีย และมัจจุราชจะตามไม่ทัน พออย่างนี้ปั๊บเขาเราก็จะไม่มี มันถอนไปหมดอะ ตัวลงโลกเนี้ยต้นไม้ใบหญ้าที่เห็นมันยังมีอยู่อะ แต่มันว่างเปล่าจากความหมายจากใจเรา ใช่ไหมต้นไม้มีก็จะมีก็มีแค่นั้น ไอ้ขันตัวนี้มันก็จะเป็นขันที่ว่างเปล่าเรียกว่าขันล้วนๆ ปราศจากอุปทาน พอใจพอจับได้แล้วนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ นะปราศจากความเป็นเราเป็นเขา ไปอย่างนี้ปั๊บ จิตดวงนี้มันก็จะมองเห็น โลกใบนี้ก็เป็นแค่นี้ ปราศจากแรงดึงดูดเข้าหาใจเรา เมื่อปราศจากแรงดึงดูดเข้าหาใจเรา เราก็เหมือนกับยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ ที่ไม่ได้สนใจสาระอะไร จิตตรงนี้ มันก็ไม่ตายไม่เกิดเลยอย่างนี้ เพราะถ้ามันยังสนใจอะไรก็ตามมันก็ไปจับตรงนั้นเป็นธาตุสี่ พอจับมาชอบ ขันธ์ห้าก็ทำงานจริงป่ะ ก็เวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าไม่จับอะไรเลยล่ะ จิตนี้เป็นอมตะอย่างเงี้ยไม่จับอะไรเลยมี จำเป็นใช้ก็หยิบมาใช้แล้วก็ปล่อยไว้ ยืนอยู่ท่ามกลาง รูปเสียงกลิ่นรสผัสสะ พอจับได้นะ เนี่ยยืนท่ามกลางนะ ก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นั้นเวลาเรา ตอนนี้เราคลองขันอยู่ ขันตัวนี้ก็เรียกเป็นขันล้วนๆใจคลองขันอยู่ใจเป็นอมตะ คลองขันอยู่ ขันตัวนี้ล่มสลายไป รูปเสียงกลิ่นรสก็ล่มสลายไปไอ้ใจดวงนี้ก็ไม่รู้แล้วไม่ตื่นเต้น ที่จะคว้าอะไรมาเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจนะ เนี่ยนิพพานมีอยู่อย่างเงี้ย พอเข้าใจนะอันนี้เราเห็นแค่เสี้ยวหนึ่งของนิพพาน หน้าที่เราต้องฝึกทุกมุมมอง นะ มาคอร์สนี้ลองฝึก นะ เนี่ยก็คือเป้าหมายสูงสุดของการภาวนาละ พอจับประเด็นได้นะ อย่างนี้แหละ และไอ้ประเด็นตรงนี้ก็จะทำได้ก็คือเราผ่านอะไรมาบ้าง เราผ่านทานศีลสมาธิให้เป็นมรรคมีองค์แปดเดินจงกรม และใจที่เป็นทานคิดบวก แล้วก็ ตัวสำคัญที่จะละไม่ได้คือพระพุทธรูปทำไม่ได้สองอย่างพระพุทธเจ้า เราไม่กล้าไปแตะต้อง สองอย่างนี้คือ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไปรับกรรมแทนใครไม่ได้ ทำให้สายใยที่เรามีอยู่อะมันจะได้หย่อน ไม่งั้นเราจะตึงพอตึงปั๊บราคะมันจะทำงาน พอมันหย่อนราคะก็จะเบาๆมีแต่เบาๆจนกระทั่งเห็นเงื่อนของโทสะตามที่สอนไปแล้ว เมื่อเห็นราคะเห็นโทสะว่าอยู่ตรงไหน เห็นโมหะ ว่าจิตมันไม่อยู่กับปัจจุบัน นะเราเห็นที่เกิดของราคะโทสะโมหะ เราก็ปล่อยหย่อนหย่อนหมด เหตุที่ยังปล่อยหย่อนหย่อนยังมี มันยังมีอยู่เพราะมันมีเรา ใช่ไหมมีเราตรงนี้ก็คือยังมีสังขารเนี่ยมีอัตตาเนี่ย เมื่อมีอัตตาเนี่ยทำให้ถอนไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยจนกระทั่งเหลือตัวเนี่ยเบาก่อน ตัวเบา ตอนที่เราวิเคราะห์ที่เอามาสอนให้มองไปสู่นิวเคลียร์นิวตรอน นะคือเป็น จากอะตอมก็ยังมีความเป็นเราเป็นเขาอยู่ เล็กกว่าอะตอมลงไปก็เป็น โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน ความเป็นเราจะหมดไปตรงนั้น นั้นโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนของทุกคน เหมือนกันหมด แต่แม่ชีมาส่งอารมณ์เมื่อ2 วันเนี่ย ทุกคนตายแล้วเป็นขี้เถ้าหมดอะ พอเป็นขี้เถ้าแล้วมันแบ่งว่าขี้เถ้าของใคร มันก็เหมือนกันหมด นี่ชีหนู <laughs> มันก็เป็นขี้เถ้าหมดนะก็ใช่อะเป็นขี้เถ้าหมดมันก็เลยเหมือนกันหมดพอหมดจากความเป็นเขาเป็นเราสัญญามันเลยหมด อัตตาก็หมดด้วยเพราะเป็นขี้เถ้า สัญญาหมดเนี่ยอัตตาก็หมดด้วยเพราะอัตตานี่มาจากสังขาร ความคิดความปรุงก็จะไม่มีไอ้ที่คิดปรุงอ่ะพ่อมจะเอาโลกธรรมเอาเหนือกว่า เอามีเอาเป็น แต่เมื่อเป็นขี้เถ้าหมดเนี่ยเหมือนรู้จะเหนือกว่าอะไรขี้เถ้ากับขี้เถ้ามันไม่มีเหนือกว่าไม่มีต่ำกว่า แล้วมันก็เลยเท่ากันหมดเมื่อเท่ากันหมดตัว สัญญาก็จะไม่มี สังขารก็จะไม่มี เมื่อสัญญาไม่มีสังขารไม่เวทนาก็เลยไม่มี เมื่อเวทนาไม่มีวิญญาณเลยไม่มี วิญญาณไม่มีรูปมันกลายเป็นขี้เถ้ารูปก็เลยไม่มีหมด เห็นไหมขันธ์ห้ามันวางหมด เหลือตัวจิตที่มีความรู้ทั้งหมด เมื่อจิตว่ารู้ ขันธ์ห้าว่าจิตรู้แล้วขันธ์ห้าไม่มีอะไร ว่างไปหมดแล้ว จิตตรงนี้ก็เลยเป็นอมตะเพราะมัน ไม่คว้าอะไรมาเป็น อุปกรณ์ในการเวียนว่ายตายเกิด เราเข้าใจนะ ตัวเนี้ยที่สุดแห่งทุกข์ก็มันจะมีอะไรเป็นเกิดทุกข์ล่ะเพราะสังขารไม่มีสัญญาไม่มี ไม่ได้จับอะไรให้เกิดทุกข์อีกมันก็ไม่มี นะเราก็จะนั่งอยู่สบายดูตรงไหนก็ได้จับไปนั่งตรงไหนก็ที่นั่งสบาย แล้วตอนนี้ข้อสำคัญคือว่าพอนั่งตรงไหนแล้วมันไม่สบาย นี่แหละตัวนั้นจะติด เราก็ไปทำ นะเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายอ่ะแหละ แต่มันสบายขึ้นทุกวันแหละ
เหมือนเวลานี้พ่อเสียเราเป็นทุกข์ ในไปอะไรก็ ตัดได้เบาได้ ตอนนี้ แม่ตัดได้เยอะ เพราะแม่กลางคืนแม่ก็นั่ง ของแม่ในห้อง
ก็ทำความเข้าใจตรงนี้ จิตของพ่อจิตของใครจิตของลูกของแม่ของอะไรก็ของใครของมันนะ ไม่สามารถที่จะพาดพิงกันได้เลย เพียงแต่ ส่งใจเอาใจช่วยกันทุกคน ให้พ้นภัยไม่ให้หลงไปจับอะไรจับธาตุสี่ มาเป็นทุกข์อีก เนี่ยเมื่อไปจับธาตุสี่เป็นทุกข์ ขันธ์ห้าขันธ์อุปทานขันธ์ห้าก็ไม่เหลือ เห็นไหมตัวเกิดตัวแรกเลยตัวสำคัญคือสัญญาอารมณ์ พอสัญญาอารมณ์มาหมดเลย นะเดินปัญญาจากของกินนะดีที่สุดเห็นรู้สึกไวดี <laughs> พอของกินได้ของเห็นก็ได้ใช่ไหมมันก็แบบเดียวกัน ของได้ยินก็ได้แล้วนะมันตามไปหมด รูปเสียงกลิ่นรส เนี่ยพอเล็งเข้าไปอย่างเงี้ยมันหมดทุกรูแล้วทุกทวาร มันจบอย่างนี้แหละ นะแต่คนจะทำอย่างนี้ได้ต้องคิดบวกตลอด การคิดบวกตลอดจิตต้องมีทางมันก็ย้อนกลับไปตรงนั้น ไทยพอเขาจับเงื่อนได้นะ เนี่ยมันข้อสำคัญคือต้องคิดบวกให้ได้ทุกกรณี เพราะทุกกรณีที่มาผัสสะเราเนี่ยเราสามารถมองบวกมองลบได้ ถ้ามองบวกต้องคิดนานหน่อยเพราะยังไม่คล่อง เพราะใจมันมองแต่ลบป้องกันตัวเห็นไหมเพราะสัญญาอารมณ์มันจะมองลบ เหตุทำไมมองลบมันป้องกันตัว แต่ ถ้า เราฝึกจากการให้ทาน และให้มองบวก นะมันก็จะมองบวกได้ แต่มันจะช้าหน่อยแรกๆก็ต้องฝึกจนคล่องให้มองบวกให้ได้ทุกกรณี นะพอจับสาระได้นะ เอาแค่นี้แหละไปทำครัว <laughs> เดี๋ยวได้กินกัน